เต็มจอโอ้โห1,155ทุกคน โอ้ไหลเรื่อยๆฮะเป็นไงฮะอีผม มาดิ
Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the throne. Locking it just like that.
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ PNR27 นะฮะ จะพามาเล่นเกมของค่าย PG อีกเช่นเดิมนะฮะ อียิปต์ครับวันนี้ โอเคฮะ มาที่ทุนน้อยๆนะฮะ 231 บาทนะฮะ เราจะมาไล่เกลือที่ bet ละ 1 บาทก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็อ่ะโอเคไป auto spin ไป 10 แล้วกัน ไล่เกลือกันฮะ เกมนี้มานะฮะ แตกดีฮะ โอเค ไล่เกลือนะเนี่ย สวยฮะเจมา โอ้โห นี่ขนาดไล่เกลือนะครับ แตกอย่างนี้ เพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นตามก็เชิญนะฮะ เกมนี้ อียิปต์ จี้ฮะจี้ โอเค อู้สวยฮะ บาทเดียวนะฮะเนี่ย อุ้ย อะไรวะ ไล่เกลือแตกอะ Q O J เข้า Y 3ตัวนะฮะ โอเค สวยกางเขน โอเค ครบแล้วมา เดี๋ยวเรามาเพิ่ม bet เป็นสัก 3 บาทดีกว่ามา สัก 3 บาท โอเคมา bet ละ 3 บาทมา โอเค สวยฮะ มาฮะ ไหลฮะทุกคนไหลฮะ อ้าวไหลฮะ มาอีกป่ะ รับไป 15 บาทนะฮะ มาเรามาซื้อกัน ซื้อ future ไปเลย โอเค มา ดูซิ จะแตกหรือเปล่า สำหรับอียิปต์นะฮะ เอาเป็นฟรี 10 คูณ 5 แล้วกันมา เริ่มกัน เพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นเกมนี้นะฮะ หรือว่าอยากเล่นเกมในค่ายของผมก็คือ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ สามารถเข้าไปสมัคร use แล้วก็เล่นได้เลย โอเค เอาคิวสวยเต็มจอทุกคน มา ต่อป่ะ 49 โอเค คูณ 7 แล้วฮะ สวย เจเต็มจอไปเถอะ มา โอเค สวยฮะ ไหลเรื่อยฮะ ไหลเรื่อยฮะ มาไหม สวยคิวต่อ โอ้โห เคมา โห มีวายมาเพิ่มฮะ ได้อีกฮะ โอเค 179ทุกคน คูณ14แล้วฮะ วาย3ตัว 10 เจไปดิ มาไหลต่อมา โอเค เคียวนะฮะ ไม้นี้สุดยอดทุกคน 375 จัดไป แล้วยาววันนี้ ไม่รีบอีกเช่นเดิมฮะ วัยรุ่นทุนน้อยอย่างเราก็ต้องค่อยๆปั้นไปนะฮะ หัวจี้แล้ว เคมา เนี่ยชอบเวลามันจี้อย่างเงี้ย จี้ไปดิ สวย 10 มา โอ้โห เต็มจอทุกคน ดอกนี้ คิวไม่เข้าช่องแรกนะทุกคนนะ ช่องแรกถ้าคิวมาเมื่อกี้ผมรับเต็มๆ 352 ฮะ มา 2 หมุนสุดท้ายมา ทุนน้อยๆทุกคนนะ 230 บาทเมื่อกี้ทุนเอามาเล่นให้ดูว่าเราไม่ใช่หน้าม้า เราเล่นได้แตกจริง โอเคนะทุกคนมาหมุนกันต่อฮะ รอบนี้ได้ไป 778 บาท โอเคฮะ สวยครับ มันหมานฮะวันนี้ โอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ว่า ตั้ง งบไว้เท่านี้ก็ควรที่จะเลิก แล้วก็ถอน แล้วก็ พอนะฮะ ก็ถือว่าเป็นกำไรเล็กน้อยนะฮะ ที่เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา โอเค สวย สำหรับผมจะตั้งเป้าไว้ที่ 2,000 นะฮะ 2,000 ก็จะถอนเลย 45 โอ้โห สวย 10 น่าจะเข้าช่อง 3 นะทุกคน เต็มจอเลยนะ มา นี่ 10 มา เจเข้ามา เคช่อง 2 ช่อง 3 มา ซื้อ <coughs> ฟีเจอร์ไปเลยมา 375 มา มาเว้ย เอาละเว้ย ขอสัก 5 ตัวมา scatter มา มาไหม มาไหม โอเค เลือกโบนัสไปไหนดี เอาเป็น อ่ะ ฟรี 5 คูณ 10 ไปแล้วกัน จัดไป ต้องมาสิวะ อียิปต์ฮะ อียิปต์ ฟาโรห์ฮะ สวย โอ้ย นกฮะ 150 คูณ 10 มา คูณ 11 ละ Big win 150 บาท โอเคทุกคน 2หมุนสุดท้ายฮะ มา J เข้า K มา โอเคสวย Q ช่อง2ป่ะ มาหมุนสุดท้ายมา โอเคไม่เป็นไร176ทุกคน มา ไปเป็ด10 บาท เป็น8แล้วกันมาซื้อแม่งเลย600โอเคทุกคน มาดูซิจะเกลือเปล่า ไหนดีไหนดีไหนดี เอาเป็นอ่ะโอเคฟรี10คูณ5ไปดี ตรงมาแล้วจังหวะนี้ อู้เต็มจอมา สวยฮะ115โอ้โหเบ็ดนี้คิวมาอีก โอเคคูณ8ละ ยังไม่ได้ทุนนะทุกคนนะเหลืออีก9หมุนนะ192มา เมื่อกี้ทุน700ใช่ไหม มา สวยไหลมาเรื่อยๆดีน้อง โอเค โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ J มา K เข้าไหมK Q สวยฮะ มา5หมุน10มา เฮ้ยเฮ้ย อย่าเกลือนะ J เข้าโอ้โห187สวยครับทุกคน เฮ้ย มายังตามอยู่นะยังตามทุนอยู่นะ3หมุนสุดท้ายมา ขอหนักๆเฮ้ย โหทุกคน เคมา วิไม้กางเขนสวย มา วายมาช่วยคิวโอเคสวยทุกคน มาดอกนี้ต้องมาละ อุ้ย10เข้า108 บาทนะฮะ ดวงตามาอุ้ยตามาจริงด้วยสวยทุกคน288คิวมาฮะ เต็มจอโอ้โห1,155ทุกคน โอ้ไหลเรื่อยๆฮะเป็นไงฮะอีผม มาดิ เป็นยังไงครับสำหรับไม้นี้ทุกคนเฮ้ยแม่งอีแม่งแตกว่ะ แม่งสุดแบบ1,900นะฮะ super megawin แม่งเจ๋งจริง มาซ้ายเฮ้ยเอาได้ฮะ อุ้ย มา โห ฟีเจอร์นี้ 2487 จัดไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะฮะ ก็คือผมว่าผมพอแล้ว 2489 สำหรับทุนแค่ 230 ผมว่าโอเคแล้วนะฮะทุกคน ผมขอจบคลิปนี้กันครับ บ๊ายบายครับ